เคครับละครรออยู่ครับไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ฉากแมวมองคอนเนอร์
นมหนองโพมาแล้วครับ ตามสบายนะครับ แหล่งนมดีต้องที่
หนองโพแหล่งข้าวหลามดีทั้งที่หนองมนถูก
หนองมนนะ
เอ้ยฉลาด
โชคดีนะครับแหมนิสัยดีจริงเลย
กินหมดแล้วเดี๋ยวดูดไว
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ นี่พี่พละนี่
จะบ้าไง พี่พล
เฮ้ยไม่ใช่พลพละ
พระเพื่อนต่างหากครับ
ว้าย สวัสดีครับพี่พล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยตัวจริงเสียงจริง
นะ
โอ้ย้
โอ
นี่ครับนี่ครับเมนูครับ
ครับผม ผมขอนมร้อนสักแก้วแล้วกันนะครับ
รับอะไรดีพี่ นมร้อนนมร้อน
ครับ
เดี๋ยวจะไปร้องเพลงต่อ
นมร้อนนมร้อน
อ๋อร้องเพลงต่อเลยครับ
ครับ
คือไหนๆพี่วรพลก็มาถึงร้านแล้ว
ครับผม
ผมอยากจะ ฟังเพลงจากพี่สดๆเป็นตัวเป็นๆอย่างนี้เลยพี่
ขอบคุณครับ โอ
อยากฟังเสียงอบอุ่นอบอุ่นหน่อยครับ
นะสั้ก
แลกกับนม
ได
ได้เดี๋ยวผมเลี้ยงเดี๋ยวผมเลี้ยงเดี๋ยวผมเลี้ยงพี่
้แหมได้อยู่แล้วได้ ตลกบริโภคพี่เนี่ย
ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข ขอให้เธอหมดทุกข์เสียที ขอให้รักยืนยาวให้เธอกับเขาโชคดี อย่าให้มีใครอีกเลยต้องเจ็บช้ำ
สุดยอดพี่สุดยอดขอบคุณมากพี่ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ โอ้ยเอาอะไรสั่งกันนะพี่นะเอาอะไรสั่งเลยครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริง
ถ้าไม่รังเกียจผมขอปรบมือให้น้องสักหน่อยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ครับ พี่นั่งได้ไหมครับ
<laughs>
น้องเดี๋ยวก่อนอื่นพี่ขอถามนิดนึงแถวนี้พอจะมีปั๊มไหม
ทำไมพี่จะเอารถเก๋งไปเติมน้ำมันเหรอครับ
คือพอดีจักรยานพี่ยางรั่วเนี่ย
หลังปั๊มมีฮะ
ไม่รู้โดนตะปูที่ไหน <laughs> จับใจจริงๆเลยคือพี่ไม่ชอบขับรถเก๋งอ่ะ
เลยฮะ เลยครับ
ดูมันดูเหมือนเวอร์อ่ะพี่ก็เลยจักรยานดีกว่าออกกำลังกายไปในตัวด้วยอ่ะ
อาร์ตดีครับอาร์ตดีครับพี่
<laughs> เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงน้องร้องเพลงเนี่ย
ครับผม
พอได้นะน้ำเสียงนะ
อ่ะ
เอ๊ะอย่างโทนเสียงอย่างน้องนี่พี่บอกตรงว่า พี่ไม่เคยเจอนะ
เลยครับ
ไม่เคยเจอไม่เคยเห็น <laughs> สนใจพอจะเป็นนักร้องไหม
ฮะเลยครับ
สนใจไหม
นักร้องเหรอครับพี่
อยากเป็นนักร้องไหม
อืม
อ้าวไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะ <laughs> งั้นพี่เปิดตัวเลยแล้วกัน
ครับ
นะพี่ก็ขอบอกเลยว่าเอางี้แล้วกันให้น้องสังเกตก่อนการแต่งตัวบุคลิกพี่เนี่ย น้องทายที่ว่า พี่เป็นอะไร
ถ้าไม่ผิดนะครับ
อ้าวทายเลย
เป็นบ้าแน่นอนครับ
อ้าวใช่ครับ
เอาถูกด้วยเหรอฮะ
อ๋อแต่ก่อนเป็นครับพี่มีบัตรบ้าด้วยนะ
เอาเลยครับ เลยฮะ
แต่ทีนี้พี่หายแล้วรักษาหายแล้ว
อ๋อหายแล้วก็มาทำงาน
คุณพ่อคุณแม่พาไปรักษาก็เลยหาย
อ๋อดีดีครับดีครับ
พี่ขอบอกหนึ่งเลยว่าพี่คือ นักแต่งเพลง
ฮะ เหรอครับ
ระดับประเทศ
เหรอครับ
ต่อท้ายพี่นิดนึงระดับประเทศหรือว่านักแต่งเพลงซุปเปอร์สตาร์ลองพูดสิครับ
นักแต่งเพลงซุปเปอร์สตาร์
ถูกต้องครับ
โอ้
นักร้องทุกคนดังเพราะพี่ทั้งนั้นดาวมยุรีเอ่ยไผ่พงศธร ไม้พิรมพร
ไผ่พงศกร
รู้จักยิ่งยงยิ่งยงยอดบัวงามไหม
รู้จักครับ
ยิ่งยงมีบ้านมีรถเพราะใครน่ะ
เพราะพี่ใช่ไหมฮะ
เขาเก็บเงินเก็บทองไง
อ๋อ
เป็นนักร้องร้องแล้วต้องเก็บเงินเก็บทอง
อ๋อดีดีครับ
ซื้อบ้านซื้อช่องอยู่
เลยครับ
นะครับเป็นคนมัธยัสถ์ก็ดีเลยฮะถึงได้ร่ำรวยทุกวันนี้ลักษณะอย่างน้องนี่นะถ้าจะร้องเพลงนี่พี่บอกได้เลยว่ารูปร่างเซอร์เซอร์หน้าตาแบบนี้ เหมาะเพลงนี้เลยน้องอ้าวละน้อง <coughs> คนเดินถนน ท่อนฮุกนี่เลย <coughs> คนเดินถนน คนหนึ่ง นั้นจะซึ้ง อะไรก็เป็นสุข ได้สักเท่าไหร่
สักเท่าไร แค่เพียงดอกไม้ริมทาง
โอ้โดน
เธอจะมองมันสวยสักเมื่อไร เมื่อไรไม่รู้
เฮ้ยนี่ไอ้น้องแค่ดูเนื้อเพลงเฮ้ยพอก่อน
เพลง ไม่เพลงเข้าปากมากเหมือนเคยร้อง
เฮ้ยจะบ้าเหรอ เพลงพี่เพิ่งแต่งยังมาเข้าปากอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ลักษณะเพลงพี่หลุดนะเนี่ยเฮ้ยนี่น้องไปเอาเนื้อเพลงมาจากไหนเนี่ย
นะฮะ แต่ก็ดูเนี่ยคุ้นมากคุ้นปากมากแล้วก็แบบเคยร้อง
เฮ้ยแต่น้องไม่เคยร้องที่ไหนเพราะเพลงพี่ไม่แต่งให้ใครแล้ว
นะครับ
นะถ้าสนใจก็บอกพี่พี่คิดเพลงละ50,000นะพี่คิดถูก
มันใช่ยังไงยังไงเนาะ
เออพี่ผมก็ว่าเขาแปลกๆนะ
นี่มันคุ้นๆนะเนี่ยคนเนี้ย
ไม่ทราบพี่เขียนเพลงนี้ด้วยป่ะฮะเพลง
เพลงไหนน้อง
วันนั้นจะเป็นอย่างไร เธอยังจะฟังฉันไหมเธอ
ชื่อเพลงวันนั้นอย่าลืมวันนี้ป่ะ
ใช่ครับ
เพลงพี่หลุด โอ้ยตายแล้วทำไมกฎหมายเป็นอย่างนี้
เอ้ยลิขสิทธิ์อะไรครับ
นี่คนทำอะ
เอานี่เลย
ลิขสิทธิ์อะไรครับคุณ
คนทำงานเบื้องหลังเหนื่อยอะอะไรครับ
จับเลยครับจับเลยครับจับเลยจับเลย
จับจับจับเลยยาม
เฮ้ยมันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
จับเลย จับเลยครับ
เฮ้ยน้องปล่อยพี่พี่นักแต่งเพลงนะเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเลยพี่
แล้วเพลงทุกเพลงพี่เขียนจากสมองแล้วก็จิตวิญญาณเพื่อจะทะลุกำแพงเพื่อจะฝ่าฟันออกไป
นักเขียนเพลงอะไรครับเพลงนี้เพลงของผมหมดเลย
ใช่เพลงของเขา
ที่ผมร้องมาทุกเพลงเลยฮะผมออกมาโอ้โห
เพลงของพี่พลพลเขา
คุณจะบ้าเหรอฮะและใครคือพลพล
ผมครับพลพล
โอ้ยอ้วน พลพลเขาไม่อ้วนอย่างนี้ ผมเคยเห็นในทีวีเขาผอมเขาหล่อ
ทีวีที่บ้านเครื่องเล็ก
อ๋อต้องดูเครื่องใหญ่
ต้องดูเครื่องใหญ่
เฮ้ยคุณนี่คุณทำอะไรผมไม่ได้นะครับ
อย่ามาแก้ตัวครับหลักฐานมันฟ้องอยู่ชัดๆนี่ไง
นี่ไง
นี่
โลนซ่าต้มตุ๋นนี่
นี่
ภาพมันฟ้องอยู่แล้ว
รูปร่างอาจจะเหมือนกันได้ครับแต่ดูทรงผมสิครับ
นี่ไงโลนซ่านี่ไงโลนซ่านี่ไง
ฮะ
ใช่
แต่ผมออกหนาเตอะย้อยสักขนาดนี้ คุณจะมาหาว่าผมเป็นอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ครับแต่ถ้าผมหัวโล้นแบบนี้ แบบนี้ นั่นแหละครับผมคือคนนี้แต่นี่ผมเป็นไงครับ หนาเตอะสักขนาด
จับภรรยาพูดนี่มันจะกล้าพูดอีก
ใช่ใช่ใช่
จับอะไร
ใช่แล้ว
จับเลยไป
ไอ้บ้าไปโรงพักเลยต้องฟ้องคุณ
ไป ไป
ผมต้องฟ้องคุณ
เอาไปเลยยามเอาไปลงพัก
พลพลคุณไม่ใช่ตัวจริงผมต้องฟ้อง
ฉากสามสาวซาลอน